สวัสดีครับสมาชิกแฟนหมัดมวยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมมวยหูเล็กบางปูวันนี้มาวิจารณ์มวยไทยช่องเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่หนึ่งธันวาคม ปีพศสองห้าหกเจ็ดนะครับสมาชิก เดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีนะครับ ก็ขอให้สมาชิกรวยๆเฮงๆกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีตัวช่วยในการฟังมวยเล่นมวยที่หน้าตู้ ผมฝากมวยหูผมด้วยนะครับสมาชิก โทรไปสมัครได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า หรือแอด ไอ ดี ไลน์ไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ผมพากย์สดจากขอบสนามจริง ส่งราคาจริงรวดเร็วชี้ตัวเล่นและบอกบรรยากาศตัวเงินหน้าเสือนะครับสมาชิก และถ้าใครอยากเข้ากลุ่มไลน์ก็แอดไปสอบถาม ได้ที่แอดมินได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูรายการมวยคู่แรกของช่องเจ็ดสีกันนะครับ คู่ที่หนึ่งจะเป็นฟิลพระเบกคอมแพคชกกับเจาะเหล็ก ที เอ็น มวยไทย พิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ คู่ที่สองจะเป็นมนพระรามสิทธิ์ฉลูกัน ป้องกันแชมป์นะครับสมาชิก พบกับจีรวัฒน์สราชภูมิ พิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์ ส่วนคู่ที่สามรองคู่เอกช่องเจ็ดสี มุมแดงจะเป็นเพชรเก้าล้านสิงห์มาวิน พบกับเพชรเหนือต๋องขาวเชียงใหม่ พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ และคู่เอกนำรายการช่องเจ็ดสี จะเป็นพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ พบกับคัมแบ็กทีเคยุทธนา พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับสมาชิก คู่ที่หนึ่งประจำรายการมวยไทยช่องเจ็ดสีมุมแดง จะเป็นฟิลพระเบกคอมเพล็ก พบกับเจาะเหล็กทีเอ็นมวยไทย พิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ มุมแดงนี่ฟิลพระเบกคอมเพล็กอายุสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร ซ้อมที่ค่ายมวยพระลันชัย มวยจากจังหวัดสุราษฎร์ครับ กระดูกการผ่านมวยมาสามสิบกว่าไฟครับ เป็นมวยบู๊เตะขาเจาะยางต่อยหมัด ประเภทลุ้นนับลุ้นน็อกนะครับสมาชิก ช่วงนี้ฟอร์มสดครับ สามไฟหลังมีชนะน็อกยกสี่ โนบิตะสิทธิ์บอลสกลที่อ้อมน้อย แพ้น็อกยกหนึ่งหนึ่งสยามสอเดชะพันธ์ที่ช่องเจ็ดสี และไฟล่าสุดชนะน็อกยกสี่ สิทธิ์ลักษณ์ปอไข่แดงที่ราชดำเนินเมื่อวันที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมาครับ ส่วนคู่ชกนี่จะเป็นเจ้าเจาะเหล็ก ที เอ็น มวยไทย อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ชกมา หนึ่งร้อย กว่าครั้ง ซ้อมที่ค่ายมวย ที เอ็น มวยไทยยิม เป็นมวยจากจังหวัดเพชรบูรณ์ ค่ายมวย ที เอ็น มวยไทยยิมนี่ดวงกำลังมานะครับ สมาชิกดวงค่าย เป็นมวยประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัด ลุ้นนับลุ้นน็อกเหมือนกันสมาชิกเจ้าเจาะเหล็ก ก็ตามชื่อสมาชิกเจาะเหล็ก ส่วนสามไฟหลังชนะแก่นคูณโชคบุญยังครับ แล้วมาชนะน็อกยกสามพีรพัฒน์สพงษ์อมรที่อ้อมน้อยครับ และไฟล่าสุดชนะน็อกยกสองสิทธิ์ลักษณ์ปอไข่แดงครับสมาชิก หายไปนานเลยนะครับเจ้าเจาะเหล็กสมาชิก กลับมาชกสองไฟหลังทำได้สวยเลยครับ คู่นี้กระดูกการผ่านมวยอยู่ที่เจ้าเจาะเหล็กครับ ส่วนหน้าเสือบรรยากาศตัวเงินนี่อยู่ที่ฟิวพระลันชัยหรือฟิวพระเบกคอมเพล็กครับ มีพี่บักโจโคราชคำหน้าเสือเลยครับสมาชิก และคู่นี้ผมมองไปที่ฟิวพระเบกคอมเพล็กจะเอาชนะเจ้าเจาะเหล็ก ที เอ็น มวยไทยไปได้ ส่วนคู่ที่สองนี่จะเป็นมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกัน ป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสองปอนด์ พบกับจิรวัฒน์สราชภูมิครับ คู่นี้เคยชกกันมาสามครั้ง สลับกันแพ้ชนะกันมา มาดูที่มุมแดงเป็นเจ้ามนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกัน อายุ สิบหก ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชรัตน์ เป็นมวยจากจังหวัดราชบุรี ประเภทมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงนะครับสมาชิก มวยเกียร์อาวงในมีขวางหน้า แล้วแทงคาให้กรรมการจับแยก หัวจิตหัวใจดีนะสมาชิก ส่วนสามไฟหลังนี่แพ้คะแนนธนูเงินสจารุวรรณที่อ้อมน้อย ชนะคะแนนเจ้าเพชรสามเพชรมวยไทยยิมที่ช่องเจ็ดสี วันนั้นนี่กรรมการชูสวนราคาร้อยละบาทนะสมาชิก และไฟล่าสุดนี่แพ้คะแนนจิรวัฒน์สราชภูมิที่อ้อมน้อยครับ เมื่อวันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมา วันนั้นนี่บรรยากาศบนล็อกเซียนมวยนี่เขาบอกว่าเจ้ามนพระรามหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียว ราคาเลยข้ามมาเจ้าจิรวัฒน์นะสมาชิก แต่วันนั้นผมมองว่าเจ้ามนพระรามนี่เตะเข้าทุกดอก ทรงมวยนี่แพ้เจ้ามนพระรามนะ แต่เซียนมวยบนล็อกเขาไม่เอากัน ส่วนคู่ชกนี่จะเป็นเจ้าจิรวัตรสราชภูมินะสมาชิก อายุ สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ซ้อมที่ค่ายมวยสราชภูมิ เป็นนักมวยจากจังหวัดสุรินทร์ เป็นมวยประเภทเตะขวาเดินบู๊เข้าไปล็อกคอแทงเข่า วงในนี่แข็งแกร่งแข็งแรงมากสมาชิก ล็อกคอได้จับแทงอย่างเดียวนะ ส่วนสามไฟหลังนี่เสมอ สอนธนงทีเคยุทธนาที่อ้อมน้อย ชนะคะแนนสอนธนงทีเคยุทธนาที่ช่องเจ็ดสี วันนั้นนี่ล็อกคอเจ้าสอนธนงนี่แทงเอาอยู่เลยนะสมาชิก และไฟล่าสุดนี่ชนะมนพระรามสิทธิเพชรรู้กันนะ คู่นี้นี่ผมมองว่าต้นๆนี่เตะซ้ายต่อยซ้ายของเจ้ามนพระรามน่าจะไปก่อนครับ ถ้ายกสามยกสี่เจ้าจิรวัตรเดินช้านี่โดนแข้งซ้ายของเจ้ามนพระราม คู่นี้ผมมองไปที่เจ้ามนพระรามจะเอาชนะเจ้าจิรวัตรสราชภูมิไปได้ครับ คู่ที่สามนี่คู่รองคู่เอกมวยช่องเจ็ดสี ฝ่ายแดงจะเป็นเพชรเก้าล้านสิงห์มาวิน พบกับเพชรเหนือต๋องขาวเชียงใหม่ พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ครับ มุมแดงจะเป็นเพชรเก้าล้านสิงห์มาวิน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินครับ มวยจากจังหวัดสงขลาครับ เป็นมวยเข่าเตะขวาต่อยขวา เข่าเปิดเกมครับ ประเภทเดินบู๊เดินชนมีศอกระยะประชิด ช่วงนี้สามไฟหลังสถิติไม่ค่อยดีครับสมาชิก มีแพ้คะแนนมังกรทองเพชรเกียรติเพชรที่ช่องเจ็ดสี แพ้คะแนนไข่มุกขาววันของโอม เอ็ม บี เค ที่วันลุมพินี และไฟล่าสุดแพ้คะแนนจิ้งหรีดทอง กีฬาสปอร์ตที่อ้อมน้อยเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมาครับ ส่วนคู่ชกมุมน้ำเงินนี่จะเป็นเจ้าเพชรเหนือต๋องขาวเชียงใหม่ครับ อายุ สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอดำรงฤทธิ์ที่พิจิตร มวยจากจังหวัดพิจิตรครับ เป็นมวยประเภทเตะขวาต่อยขวา พื้นเพเป็นมวยเข่าครบเครื่อง นอกได้ในดีสมัยก่อนนี่เจ้าเพชรเหนือ เป็นมวยปลายไม่ค่อยดีหมดแรง หัวจิตหัวใจก็ยังไม่ค่อยดี แต่สามไฟต์หลังนี่ทำได้ดีมากครับ โดยเฉพาะสองไฟต์หลัง ดูแข็งแกร่งแข็งแรงมากครับ ส่วนสถิติสามไฟต์หลังมีชนะน็อกยกสี่ศิลาเพชร พี โอ เค พี วี ซี ที่ราชดำเนินครับ แล้วมาชนะคะแนนปกป้องเทพภาคินที่จังหวัดพิษณุโลก วันนั้นต่อยชิงแชมป์นะครับ และไฟต์ล่าสุดมาชนะคะแนนคทาเพชรสิงห์มาวิน ที่อ้อมน้อยเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ที่ผ่านมา คู่นี้โดยส่วนตัวผมมองไปที่เจ้าเพชรเหนือ ตองขาวเชียงใหม่ มีลูกบู๊ลูกสู้ลูกทรหด แข็งแรง เตะขวาต่อยขวาวงในจะเอาชนะเจ้าเพชรเก้าล้านไปได้นะครับสมาชิก ก่อนที่สมาชิกจะไปฟังวิจารณ์คู่สุดท้ายของมวยรายการช่องเจ็ดสี ผมก็ฝากมวยหูผมด้วยนะครับ แอดไลน์ไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ภาคสดจากขอบสนามเวทีจริง บอกบรรยากาศตัวเงิน ชี้ตัวเล่น และหน้าเสือนะครับสมาชิก และคู่เอกมวยนำรายการช่องเจ็ดสี มุมแดงจะเป็นเจ้าพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ พบกับคัมแบ็กทีเคยุทธนา พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ครับ คู่นี้เคยใช้บริการมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนั้นนี่เจ้าพรเสน่ห์แพ้เจ้าคัมแบ็กขาดลอยเลยครับ มุมแดงนี่จะเป็นเจ้าพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ หรือว่าเรียกกันว่าเจ้าขุนเข่าตังเมครับ อายุ ยี่สิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ซ้อมที่ค่ายมวยสภูมิพัฒน์ เป็นมวยจากจังหวัดนครศรีธรรมราช มวยประเภท เตะขวาต่อยขวาเดินบู๊ดุดัน วงในล็อกเหนียวแน่น ปั้มรัดมัดตี มีศอกอันตราย ฟอร์มกำลังสดเลยครับสมาชิก ส่วนสามไฟต์หลังนี่มีแพ้น็อกยกหนึ่ง ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล ที่วันลุมพินีครับ แล้วมาชนะคะแนนชัยกรพอหลักบุญที่จังหวัดกำแพงเพชร และไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนฉมวกเพชร แอดสันป่าตองที่สวนสยาม เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาครับ ส่วนคู่ชกนี่มุมน้ำเงินเป็นเจ้าคัมแบ็กทีเคยุทธนา อายุ ยี่สิบสาม ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเคยุทธนาครับ เป็นมวยประเภท มวยซ้ายทั้งแถบ เตะซ้ายต่อยซ้ายเดินวนครับ วงในนี่มีขวางหน้าป้ายแทง ศอกระยะประชิดอันตรายสมาชิก เป็นมวยประเภทฝีมือจัดจ้านนะ ส่วนสามไฟต์หลังเจ้าคัมแบ็กนี่ไม่ค่อยดีนะ มีแพ้น็อกยกหนึ่งโฟกัสแอดสันป่าตองที่วันลุมพินี แพ้คะแนนยอดธงอพิมลศรีที่ราชดำเนิน และไฟต์ล่าสุด แพ้คะแนนเดโชที่ยะลาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมครับ คู่นี้เจ้าคัมแบ็กเคยชนะเจ้าพรเสน่ห์มาต่อยในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ เมื่อเดือนเมษายนปี สองห้าหกหก นะ สมาชิกที่ช่องเจ็ดสี ช่วงนั้นนี่เจ้าคัมแบ็กกำลังสดเลยครับ คู่นี้ผมมองไปที่เจ้าคัมแบ็กจะเตะซ้ายต่อยซ้าย วงในขวางหน้าป้ายแทง จะเอาชนะเจ้าพรเสน่ห์ไปได้อีกครั้งครับสมาชิก และถ้าใครที่ชอบก็ตาม ส่วนใครที่ไม่ชอบก็สวนได้ครับ และผมก็ฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีมวยอัปเดตจะได้ไม่พลาดครับสมาชิก สวัสดีครับ